สวัสดีครับผม RAPBEER นะผมและตอนนี้เราอยู่ในเกม GTA Online วันนี้คลิปนี้ผมมาคนเดียวนะพอดีเข้ามาขับรถเล่นแล้วผมบังเอิญไปขับรถชนตำรวจตายนะฮะ แล้วผมก็พลาดโดนยิงตายรถผมก็เลยถูกยึดนะฮะนู่นรถผมอยู่นู่น ไหนวะนู่นมอไซค์สีเขียวๆนู่นนะฮะก็ผมไม่อยากจะเสียตังค์200เพื่อเอามันออกมาเพราะฉะนั้นผมจะใช้วิธี Mission Impossible ไปก่อนอื่นเราก็ต้องขึ้นรถสักคันหนึ่งเอารถออกแบบ Mission Impossible ไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็ตื่นเต้นดีด้วยอ๋อชนนั่งรถไก่คายเวลี่มากจะเป็นอย่างนี้นะฮะเจอมันอย่าไปนั่งรถกับมันนะฮะเลี้ยว ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นไปถึงยอดเลี้ยว ถึงแล้ว แล้วก็ไม่ต้องลังเลฮะถอย กันตาย กันตาย ปิดประตูก่อน ไป เอาจะปิดหรือจะเปิดค่อยๆลงฮะ วู้ฮู้หน้าทิ่ม เอ้ย เมื่อก่อนมันไม่มีมุมมองอย่างนี้นะ และเราก็จะโดน2ดาวเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วยิงยิงยิง แหลกนิดหน่อยผมอยู่ในเซิร์ฟ public เอ้ยเดี๋ยวตายห่ากู นี่ไง เฮ้ยแม่งเยอะว่ะมาจากไหนวะเนี่ย ตายซะขึ้นรถแล้วไปแล้ว ถอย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  ประตูประตูประตูเปิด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 กูไปแล้วเว้ยเฮ้ยรถไฟมาพอดีเลยหนีไปกับรถไฟเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นะตำรวจตามมาไม่ได้ปะโถกระจอกเฮ้ยคนไอ้เหี้ยผู้เล่นอย่าฆ่ากูไอ้สัส ชิบหายแล้วลงทางนี้รถไฟอ้าวรถไฟหาย เอ้ยไม่เป็นไรผมมีทางหนีเทพ แน่จริงตามมาดิตำรวจ เดี๋ยวผมขอ ลำลึกทางก่อนแป๊บนึง ตำรวจตามมาไม่ทันหรอกนะแค่นี้ เฮ้ยยังมาอยู่นู่น ตายห่า3ดาวโอ้กระจอก ขอลำลึกทางแป๊บนึง เอาเชี่ยกูขับเตลิดเดี๋ยวกลับ ไม่ได้แดกกูหรอกครับ ป๊าบ ข้ามน้ำไปเลย นี่ แล้วก็เลี้ยวนี่เบรกลิฟต์ เข้าไปเลย นี่แหละอุโมงค์ใต้ดิน รถไฟใต้ดิน โอ้แค่นี้ ตำรวจก็หาเราไม่เจอแล้วนะฮะยกเว้นจะขับรถล้มตายเอง ซึ่งผมคงไม่ขับรถล้มตายเองหรอกเพราะว่าพูดไปได้ขาดคำไปขึ้น เพนต่อ ว้าว เดี๋ยวตายห่า ขับแบบ ขับแบบไคเวลี่ นะแค่นี้ตำรวจก็ไม่ไอ้นี่เราละตามเราไม่ทันละโอ้โหหนีตำรวจกระจอกเฮ้ยนั่นไงเฮ้ยไอ้สัตว์โอ้ยกูเอะสาออกมาจากตำรวจได้ต้องมาติดอ๋อไม่ติดละโอเคแล้วก็หาทางขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนขึ้นบนเลย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยจำไม่ได้อ๋อจำได้ละ นี่ ขับขึ้นแม่งอ้าวเฮียทางตัน อ้าวขับทะลุได้ ว้าววับ จะมาตายตอนจบเรียบร้อยนะ เท่านี้เราก็ ภารกิจ success แล้วนะฮะ เอาออกมาอย่างปลอดภัยไม่มีใครตายไม่ต้องเสียตังค์200ด้วยเป็นไงล่ะ ไอ้นี่มันออกมาก่อนมึงตายผมก็มาถ่ายให้ดูสั้นๆนะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรจะทำ ตายแล้วผมบ๊ายบายโอ้ย